เมื่อรถยนต์เกิดอุบัติเหตุเราควรทำอย่างไร สวัสดีครับผมเซลล์คารมครับ ทุกท่านรู้จักผมในนามของเซลล์ขายรถยนต์มิตซูบิชิทั่วประเทศ เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ สิ่งแรกที่เรามีคือสตินะครับ ตั้งสติรถเรามีประกันภัยชั้นหนึ่งตั้งสติแล้วก็โทรแจ้งประกัน ไม่ต้องลงไปเถียงกับคู่กรณี หรือไปถกกับคู่กรณีว่าเราเป็นฝ่ายถูก หรือเขาเป็นฝ่ายผิด เพราะฉะนั้นแล้วเราแจ้งประกันเสร็จแล้วรอเจ้าหน้าที่ survey มาเลยครับ เราไม่ต้องไปเถียงว่าเราถูกหรือผิด ให้ประกันเขาเป็นคนเคลียร์เอง เพราะฉะนั้นลูกค้าใจเย็นๆ เมื่อเกิดประกันภัยให้โทรแจ้งประกันนะครับ มีเบอร์ประกันภัยติดรถไว้เมื่อเกิดอุบัติเหตุเราจะได้โทรถูกต้อง หรือโทรหาที่ปรึกษาการขายของท่านนะครับ เขาจะช่วยได้ตั้งสติโทรหาเซลล์ที่ขายรถให้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครสนใจจะซื้อรถยนต์มิตซูบิชิผมขายทั่วประเทศนะครับ ติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงรถยนต์นึกถึงเซลล์คารมครับ สวัสดีครับ